สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับ MU49 ครับผม มากู้เจ้าโตโยต้าครับ รุ่นไหนไม่รู้หรอก โฟวินครับติดลม
เอาสวัสดีหน่อยดิ เด็ดสวัสดีหน่อยฮะสวัสดีกล้องเลย
ก็กระผานก็ได้อาร์ตยกผานขึ้นหน่อยดิ
ไหนอ๋อนี่เหรอ
ไม่ก่อไม่ได้ครับ
ฮะ
ยกเดี๋ยวยกผานขึ้น หาเกาะกระผานเลยคล้องเลย
ไหนก่อนไหน นี่ก็ได้ไหม นี่ ไหนก่อนไหนนี่คน
ตรงนั้นก็ได้
โยนเลย นี่จะวิ่งเอา
อ๋อ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ใช่ไหม
เดี๋ยว มาลงกัน
โอ้ใช้รีโมทเลยครับ
จะมี
เอา49มาตั้งลำไว้ครับแล้วก็
กินได้ปะ
วินขึ้นนะครับ
ได้เอาอีก
ฮะ
บอกแล้วนี่จะเที่ยวแล้ว
ทำไม
บอกแล้ว บอกแล้ว เอาพี่จะบอกไงล่ะมันไม่ได้หรอ
หาที่เกาะสลิงอยู่ครับ ก็ไม่อยากให้สลิงเบี้ยวนะ เฮ้ยไม่ได้มันต้องลงข้างล่างดิถ้าจะเกาะฝั่งโน้น
มันจะลงที่แทงหลังเหรอ เจ็ดฮะแทงหลังเหรอเฮ้ยอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้ฮะ จุดจบสายลุยครับ จุดจบสายลุย
มันเบี้ยวนี้หรือว่ายังไงมันหัก มันเป็นสลิงหรือเป็นผ้านะผ้านะ
น่าจะเป็นผ้า
เป็น
เชือก
เชือกนะ
ต้องเร่งเครื่องด้วย โตโยต้ากับคูโบต้า โตโยต้าคูโบต้า
<laughs> อ๋อครับ
โลก
ไว้อยู่เนาะสบาย
ได้อยู่
ฮะ
อะไร
โตโยต้าครับ Furtuner หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะ Furtuner ครับ ออกมาแล้ว
โอ้หล่อเลย
ฮะ
หล่อเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ย
โอ้โห หนักเลย เอ๊ะหาแขกแล้ว
โอ้จมหนักมากครับ
เล่นอะไรเนี่ย แล้วถ่ายรูปก่อนมาหอนแล้วถ่ายรูป ว่าขึ้นว่าขึ้นว่าขึ้น ถ่ายแล้วแม่สัตว์ ไหวเปล่าไหวเปล่า ลองดูดิ ไหนๆรถมาแล้วเนาะ
ครับ
ผมไม่รู้ไฟเดอร์นี่เห็นมันแห่งคน
ลงไปรูปเลย
กำเลย
โอ้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้
นี่คุย ใส่
โอ้โห Furtuner ครับ ติดลม
ลองเลย ลองอีกรอบสิ
ฮะ
เซ็ต อีกรอบ อีกรอบไหม อีกรอบอีกรอบนี่ ได้หลายนาทีหน่อย
สภาพให้กลับบ้านกลับกรุงเทพวันนี้ด้วย
ล่างง่ายล่างง่ายนะ ออกรถโอเค
อาร์ตลูบไป
อย่าเถอะผมขี้
ลูบให้ติดน่ะ
เกียจล้างรถ โอ้ติดถึงกันแล้วเนี่ยถ้าถึงท้องก็
ครับ
เรียบร้อยเลย
มันถึงท้องแล้วข้างหลังเมื่อกี้
สัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกยังไงวะ
อ๋อ
รู้สึกตื่นเต้น
ดินมันกำลัง
น้ำออกด้วย โตโยต้านะจะสู้คูโบต้าเนาะ คูโบต้าสุดยอดแล้ว
ครับผม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเค bye bye สวัสดีครับ